สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เติมน้ำมัน สองคนนี้เขาจะนอนบ่อนะเขาจะช่วยกันดีมากเลยครับคือ อ่า ช่วยเติมน้ำมันช่วยเป่ากรอง ช่วยทุกอย่างครับแม็ก
สวัสดีครับตะทุง
เอ้ยแม็กใช้ยาอะไรนะ
แม็กมาสายตอกสายดัน
โอ้ใส่ตอกใส่ดันมันตอกตรงไหนวะ
ตอกผู้สาวอะนะ
อ๋อ
บางมือกลับมาอย่างกับกระทาง
ว่า
บางมือกับกระปอม
ว่า
ข้อแดงอะนะ
อ๋อข้อแดง อัดจันวียังแม็ก อ๋ออ่านแล้ว
ทำตั้งแต่เช้า
เป่ากองยัง
เรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อย โอ้มันสุดยอดเลย
คือทำงานอย่างเดียวรอเติมน้ำมัน
อ่ะ
จะลั่นอาหารอร่อยไหม
กันละละห้าร้อย เพราะว่าเจ็ดร้อยมันเติมแล้วมัน <laughs> คนขับมาแล้วครับ
เดี๋ยวลั่นเย็นลอยเติมกันมากระชอกเต็มเลย
แอน ห้าร้อยพอ เขาเอาลงเขาเอาลงอีกเมตรห้าสิบอ่ะ
เอาลงอีกไหมครับ
เออ เรายืนตักตรงนี้ได้ไหม ยืนตักตรงเนี้ย หรือยังไง เขาให้เอาลงอีกเมตรห้าสิบ หรือว่าเราต้องถากตรงนี้ออก เอ้ย เขาเขาอยากเอาลงให้มันลึกกว่านี้นิดนึง เขาไม่เอา slope ไหมเอาแบบ ไม่ไม่ชันเยอะเอาแบบ ตรงๆนิดนึงเราถากเนี่ย เพราะว่าดินแบบนี้เขาว่าไม่สไลด์เขาว่างั้น บางคนก็ชอบ slope บางคนก็ไม่ชอบ slope โอ้ เอาใจยากเหมือนกันนะ อันนี้ดินมันคล้ายๆดินแบบเนี้ยมัน มันไม่ มันไม่พังครับเขาต้องการ เอาลงลึกๆด้วย เอาลงอีกเมตรห้าสิบครับกับลูกนี้ก็ประมาณสี่เมตร วันนี้อากาศดีมากเลยครับ เหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตกนะ นี่คนขับของเราก็มาแต่เช้าแล้วครับ ก๊อปสองเอ๊ะตรงนี้มันว่ามันมันจะรั่วแต่มันไม่รั่วครับ ตอนแรกว่าเราว่าจะเปลี่ยนออกนะ มันก็ซึมซึม แต่ว่าของติดรถมามันจะดีครับ เอ่อขุดดินดานแบบนี้มันจะ ค่อนข้างจะ เปลืองน้ำมันครับ แต่ดินสวยเลย โอ้หรือพี่อย่าเอาแบบลานบินเลยวะ เอาแบบลานบินเลยวะ เช้าเช้าค่อนข้างจะวุ่นวายครับ วิ่งสองคันนะ เออ ที่เดิมที่เดิม ฮะ เออ ปานเหนียวครับ จอมไถ สองคันก็ตักคันเดียวก็ตักครับ ก็มีงานทำทุกวันครับวันละ เจ็ดสิบแปดสิบเที่ยว บางวันถ้าวิ่งใกล้ๆก็ร้อยกว่าเที่ยว ก็ถือว่า ได้ทำทุกวัน <laughs> งานดินก็เริ่มร่อยรอแล้วครับ เพราะว่าดินก็ไม่มีที่จะขุด ที่อื่นเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ในโซนอำเภอบ้านกรวดรู้สึกว่ามันจะ แม็กแม็กขับรถออกมาเลย ขับรถออกมา อ้าวสามคันแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวก็มาทยอยมาเรื่อย โอ้มันทำให้ฝุ่นได้เนี่ย แม็กกินข้าวเลยนะ หรือว่ากินไหม ว่ากินได้ปะ
ของว่านนะ
เฮ้ย
มันโมโหมันไม่อยากเขา
หมอว่าอยากเข้าปะ
ได้ซื้อมาใหม่มาตบกิน
เดี๋ยวนะนี่ถอยมานี่กันถอยมา แม็ก เฮ้ยกินข้าวกินข้าวเสร็จไม่ต้องเอารถไถไปเด้อ ไปแจกตั๋วอยู่พุ่น โอ้หน้าที่หลายหลายอย่าง ไปแจกตั๋วด้วยครับ ตั๋วอยู่กับเขานั่นแหละ เอาเช้าสดใส เดี๋ยวมาดูจานก๊อฟว่า อันนี้ก๊อฟสองนะ ก๊อฟสองเขาจะ ขุดสระแบบไหน เขาบอกว่าให้เอาลงอีก เมตรห้าสิบ อ่าดินโพนดินโพนไปฝั่งนู้น <laughs> เขาเรียกว่าดินโพน ฮะลูกพี่บอมาหรอปะ บอ
ใส่ตัวเด่น
ลูกพี่ไปใส่ปะ
ผู้บ้านครับ
โอ
ขึ้นรถ้ไถเปล่า
ย ขับรถไถ
น่าจะขึ้นรถไถ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมันมีอ่า อะไรนะ เผื่อมันมี หนู <laughs> เผื่อมันมีหนู เอาไปปลูกของเนี่ยสุดยอดเลยนะดิน ดินจอมปลวกดินโพน แถวอีสานบ้านเราเขาเรียกว่าดินโพน คนอ่า คนที่ ชอบปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยเขาชอบมากเลยนะ เขากล้าซื้อเที่ยวละห้าร้อยนะ สาลูกนี้ก็ดินไม่เยอะหรอกประมาณ ห้าร้อยเที่ยว น่าจะได้ อ่ะ มิมล้อเหล็กไม่เอารถมาไหม เฮ้ยมาแล้วครับงูครับ โอ้ยยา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 ย <laughs> อย่าไปทำร้ายเขาครับ ตักใส่ไปเลย ดินแบบนี้เขาก็ ชอบนะ หน้าดินครับ แต่หน้าดินไม่ไม่ลึกครับประมาณ เม็ดหนึ่งครับนอกนั้นก็เป็นดินดานผสมไปเลยครับ ที่ตรงนี้ อีกหนึ่งตักครับ โรยเข้าไป <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ